สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่โมโน orchid by เจสสิก้าอีกแล้วนะจ๊ะ ก็ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปในช่วงนี้ <laughs> ก็เดี๋ยวพามาดูกล้วยไม้ชนิดหนึ่งที่ เลี้ยงง่าย ให้ดอกง่ายแล้วก็สีสันสดใส ก็มันมีบานอยู่ต้นหนึ่งเดี๋ยวจะมาถ่ายคลิปให้ชมกัน ก็ตอนนี้ก็เหมือนเดิมคอนเซปต์เดิมของเราก็คือ หน้าไม่ล้างฟันไม่แปรงน้ำไม่อาบออกมาถ่ายคลิปก่อน ก็จะเป็นตัวนี้เลยนี่ ดอกเหลืองๆ โอเคเดี๋ยวเรากลับกล้องหลังกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ ก็ ให้ดูลักษณะลำต้นก่อน ตอนนี้อาจจะมีเสียงเครื่องจักรนิดนึงเพราะว่า ถัดไปอีกประมาณ100 เมตรนั้นเขากำลังสร้างตึก นะคะ เรามาดูต้นมันก็จะเป็นต้นแบบนี้ แบบนี้นะคะ เป็นไม้แคระแคระ ถ้าใครจำได้ก็คือเมื่อปีก่อนเคยถ่ายคลิปไปแล้วจะเป็นไม้แคระ นี่ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่า นี่ ตัวนี้มีชื่อเรียกว่า zalemnia midas หรือบ้านเราจะเรียกว่าออนซิเดียมสามปากนะคะโอ้ยเดี๋ยวลมมันพัดตอนนี้หน้าหนาวแล้วลมแรงพัดตึงลมพัดตึงมาก นี่ บ้านเราจะเรียกว่าออนซิเดียมสามปาก แต่ชื่อวิทยาโอ้ย <laughs> ลิ้นพันเกิดตื่นมาแล้วลิ้นพันกันมาก โอ้ยลมพัดหนีเสียเหลือเกิน นะ บ้านเราก็จะเรียกว่าออนซิเดียมสามปากแต่ว่าชื่อวิทยาศาสตร์นั้นจะเรียกว่า zalemnia midas นะคะ เป็นไม้ใน พวกโทเลมเนียออนซิเดียมครับ พวกนี้จะเป็นไม้ที่ ชอบแห้งไม่ชอบแฉะนะคะเครื่องเวลาปลูกเราไม่ต้องใช้เครื่องปลูกเลยเราก็ปลูกแบบนี้เลยเห็นไหมเนี่ย เปื่อยๆเลย ไม่โฟกัส เนี่ยไม่ต้องใส่อะไรเลยก็มัดกับแผงไปเลยเนี่ยเห็นไหม น้องจะแห้งๆแกนๆแคะๆนิดนึงนะคะซึ่งเป็นลักษณะตามธรรมชาติของเขาอยู่แล้วไม่ได้ว่ามันจะตายหรืออะไรเลยนะ พอเขาแทงใบใหม่เดี๋ยวใบเก่าเขาจะร่วงเงี้ยเนี่ยใบเก่าเขาเริ่มร่วงใบใหม่เขาก็จะขึ้นอันนี้ก็ช่อเก่า นี่ ตัวนี้ไม่มีกลิ่นหอมนะคะ แต่ว่าให้ดอกสีสันสดใสน่ารักมาก เดี๋ยวจะเอาภาพ ตัวต้นแบบว่าพ่อแม่พันธุ์เอามาให้ดูกันว่ามันใหญ่ขนาดไหน เวลามันออกดอกแบบเป็นช่อๆเป็นพุ่มๆนะคะ เนี่ยน่ารัก เลี้ยงง่าย ไม่ชอบแฉะ ชอบแห้งๆ ถ้าแฉะปุ๊บน้องเน่าตายกับบ้านเก่านะคะ <laughs> แล้วก็ราคาก็ไม่แพงเลยเนี่ย อยู่ที่150 บาท อยู่ที่150 บาท ขา เดี๋ยวนะถ่ายคลิป นะถ่ายคลิปอยู่ค่ะ แป้งหอมเรียกให้ไปอาบน้ำแล้วค่ะ นี่นะคะ ก็เป็นแบบนี้ น้องจะน่ารักมาก ต้นแคระๆดอกเหลืองๆเหลืองสดมากเลย ดูสิ มาไหมมาไหมอ้าวนึกว่าแป้งหอม นี่ โอเค ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เดี๋ยววันหลังเรามาดูคลิปอื่นๆดีกว่าเนาะนี่ มีอยู่4ไม้นะคะ ถ้าใครชอบ